ชีวิตเราก็ เจริญธรรมะ ศึกษาธรรมะ เรียนรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมะ ชีวิตเจริญธรรม ชีวิตพัฒนาไปจนกระทั่ง สามารถบรรลุธรรมได้จริงเป็นชีวิตที่ไม่สูญเปล่า เกิดมาเป็นคน ส่วนผู้ที่เกิดมาแล้วไม่เรียนรู้ธรรมะปล่อยชีวิตให้สูญเปล่า ไม่ได้พัฒนาจิตวิญญาณให้ลดละกิเลสเลย มีแต่กิเลสหนักหน้าไปตลอดตลอดตลอดทุกกาละทุกเวลาทุกวินาที เป็นคนโมฆะเป็นคนล้มเหลว เป็นคนที่เกิดมาเสียชาติเกิดแต่ละชาติแต่ละชาติ นี่ไม่ได้พูดใส่ความนะ นี่พูดโดยสัจจะความจริง เพราะงั้นคนที่สนใจรู้จัก สัจธรรมโดยเฉพาะรู้จักธรรมะโลกุตระ แต่แม้ว่าจะใส่ใจในเรื่องแค่ ศึกษาธรรมที่เป็นโลกียะ ที่พยายามที่จะพัฒนาตนเองให้มันเป็นความดี นะ ดีคืออะไรตามสมมติโลกเขาก็พยายามทำให้ดีไม่ให้ตกต่ำไม่ให้ชั่ว ก็ยังเป็นโลกียะที่ดี ยิ่งเป็นโลกุตระบุคคลแล้ว ทำทั้งดี ตามโลกียะนั้นให้ได้ด้วย แล้วรู้จักโลกุตระธรรมรู้จักสุขจากทุกข์ ดับสุขดับทุกข์ ดับเหตุแห่งทุกข์ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ ชีวิตก็จบ นะ นี่เป็นความตรัสรู้ของพระเจ้าจบคือ เมื่อจบแล้วจะ เกิดอีก ในวัฏสงสารบุญก็ไม่ต้องทำแล้วถ้าเป็นอรหันต์ก็ไปบุญเป็นบุญไม่ต้องทำอย่างพระโพธิสัตว์ระดับ4ระดับ5ขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่ทำแล้วบุญก็ไม่ต้องทำแล้ว เพราะว่าบุญคือเครื่อง กำจัดเครื่องชำระกิเลส เมื่อชำระกิเลสเสร็จแล้วบุญก็หมดบาปก็หมดนะปุญญาปาปะปริคีโนก็สูญไปเป็นคนสิ้นบุญสิ้นบาป พระอรหันต์ขึ้นไปหรือพระพุทธเจ้าเป็นคน สิ้นบุญสิ้นบาป นี่มีคำตรัสยืนยันเลยมีปัญญาชนะมีบัญญัติ ยืนยันในพระไตรปิฎกแต่คนเข้าใจ ทุกวันนี้เนี่ยเข้าใจคำว่าบุญไม่ได้ แม้เข้าใจคำว่ากายก็ยังมิจฉาทิฏฐิคำว่าบุญมิจฉาทิฏฐิเพราะคำว่าฌานคำว่าสมาธิคำว่าวิมุตติอะไรเนี่ย ยังมิจฉาทิฏฐิกันอยู่ทั้งนั้นแหละ โดยเฉพาะ ที่สังคมพุทธที่ ไม่รู้จัก ปรมัตถธรรม แยกปรมัตถธรรมเป็นโลกียะโลกุตระไม่ได้ไม่มีความรู้ทางโลกุตระ เพราะฉะนั้นจะไม่เข้าใจธรรมะที่เป็นขั้นตอน จิตเจตสิกต่างๆปรมัตถธรรมต่างๆที่เป็นสัจธรรมขั้นตอน เป็นระดับมีระดับ พระโพธิสัตว์เนี่ย เป็นผู้ที่ศึกษา แล้วเป็นผู้ที่จะเป็นอภิภูหรือว่าเป็นผู้ที่จะรู้จักลำดับ ขั้นตอนขั้นชั้น สุพนะทุพนะเป็นต้น หรือปริตังปริปร อัปมานาภาอะไรพวกนี้จะแยกแยะ อาการของจิตเจตสิกต่างๆที่มีความต่างกัน มีลิงคะ นะมีอิทธิลิง ปุงลิงอะไรพวกนี้จะแยกอาการพวกนี้ได้ เพราะผู้ที่แยกไม่ได้ ยิ่ง สายเถรวาท ที่เป็นเศรษฐวาทสุดโต่งเนี่ย จะไม่รู้เรื่องการแยกพวกนี้เลย จะไม่มีความตรัสรู้คือไม่มีโพธิ เป็นสัตว์ที่ไม่มีโพธินั่นคือไม่เป็นโพธิสัตว์ไม่มีความรู้ในโพธิสัตว์ ก็จะไปเข้าใจว่าจะไปเอาแต่อรหันต์ แล้วโดยไม่รู้ความภาวะที่แตกต่างกันพวกนี้เพราะยังยากที่จะ สามารถตรัสรู้หรือสามารถบรรลุธรรมได้ และยิ่งไม่เข้าใจโพธิสัตว์และตีทิ้งโพธิสัตว์เลยว่า โพธิสัตว์คือปุถุชนเท่านั้น ยังไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ได้เลย ว่างั้น นะ โพธิสัตว์เนี่ยเป็นปุถุชน อย่างเดียวจะบำเพ็ญยังไง <laughs> เป็นปุถุชน จะไม่รู้ขั้นตอนเลยโพธิสัตว์มีระดับต้องไม่รู้ตั้งกี่ชั้นกี่ชั้นกี่ชั้น เช่นบารมี10 ทัศเงี้ย บำเพ็ญโพธิสัตว์ อย่างแม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะปางสุดท้าย ไม่ใช่ปางสุดท้าย10 ชาติสุดท้าย
ครับ
นะ10 ชาติสุดท้ายนี่ก็เป็นพระโพธิสัตว์แล้ว10 ชาติสุดท้าย เป็นสมาสุเมธาดาบทอะไรพวกเนี้ย ซึ่งบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์ต่างๆเนี่ย สายอรหันต์สุดโต่งเนี่ย คือไม่เข้าใจความเป็นอรหันต์เข้าใจความเป็นชั้นเป็นขั้นชั้นอะไรต่างๆนานาของธรรมะไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เข้าใจเรื่องโพธิสัตว์ จะไม่รับโพธิสัตว์จะไม่รู้เรื่องโพธิสัตว์และดูถูกโพธิสัตว์ด้วยเพราะตัวเองไม่มีความรู้อ่ะ ก็ยากก็ช้าอีกนาน ก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่จะเป็นโสดาบันก็แยกชั้นสกิทาก็แยกชั้นได้แต่พยัญชนะ สภาวะจริงๆไม่ได้เพราะแยกกายไม่ออก สกายทิฏฐิยังเข้าใจไม่ดีคำว่ากายยังไม่สมาธิฏฐิ อาตมาพยายามที่จะเอา ธรรมะพระพุทธเจ้ามาขยายความในสิ่งที่มันเสื่อมยุคนี้มันเสื่อมมาก คำว่ากายนี่เป็นคำ สำคัญ แม้อาตมาก็นานก็จะหยิบคำว่ากายนี่มาขยายความนานหลายปีจะมาทำงานศาสนาเนี่ยอาตมาเองก็ยัง ภูมิธรรมขั้นละเอียดตรงนี้ยังไม่ออก ก็บอกยังไม่ได้ พูดไม่ได้ อาตมาแยกแยะคำว่ากาย ปีไหนก็ไม่รู้อะ ไม่นานหรอกไม่นานมานี้หรอก คำว่าบุญก็ตาม ส่วนฌานสมาธินั้นแยกมานานแล้ว แต่ว่าคำว่ากายคำว่าบุญเนี่ย เพิ่งมาแยกไม่นานนี่แต่บุญก็แยกมาหลายสิบปีแล้วล่ะ แต่คำว่ากายนี่ยิ่งเพิ่งมาแยกยังยากมาก เพราะงั้นทุกวันนี้เนี่ยจึงเมื่อไม่รู้จักคำว่ากาย จึงทำตนเป็นนิกาย โดยไม่กลัว ผู้ที่ทำตนเป็นนิกายนี่เป็นอนันตริยกรรม นะเป็นอนันตริยกรรมน่ากลัว นะน่ากลัวเป็นกรรมหนักเป็นกรรมนานเป็นกรรมลึก ซึ่งจะต้องโอ้โหกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ นะ เพราะความเป็นกายคำนี้ เป็นคำแรกของสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ถ้าเขาเข้าใจคำว่ากายนี้ไม่ได้กับ กระดุมเม็ดแรกเลย กระดุมเม็ดแรกที่นักศึกษาธรรมศาสนาพุทธ ผิด ไปไม่ออกเพราะฉะนั้น เมื่อกระดุมเม็ดแรกผิด ต่อไปก็ผิดไปหมด ที่พูดเนี่ยไม่ได้เป็นการใส่ใครใส่ความหาเรื่อง แต่เป็นพูด วิชาการเป็นพูดธรรมะ ที่ดีๆที่ถูกต้องในฟัง นะเราตั้งใจฟังดีๆ แล้วจะ บรรลุจะเข้าใจแล้วจะปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมได้ในชาตินั้น ไม่ใช่เสียชาติเกิดกลายเป็นปฐปรมบุคคล ไปเป็นจัดชาติซึ่งน่าสงสารมีเยอะในเถรสมาคมนี่เยอะเป็นปราชญ์ แต่ว่ายังปฐปรมะ ปฐปรมะหมายถึงอะไรหมายถึงว่าผู้ที่เรียนธรรมะพุทธเจ้ามาก นะ สะสมความรู้มากท่องจำได้มากเข้าใจได้มากเข้าใจตามภาษานะ
ครับ
สอนอยู่ก็มากแต่ตนเองไม่ได้บรรลุธรรมเลย ไม่ได้บรรลุธรรมนี่ไม่ได้หมายความว่าตื้นๆเนาะลึกซึ้งมาก แต่หลงว่าตัวเองบรรลุธรรมเพราะตัวเองได้บัญญัติภาษาเยอะ นึกว่าตัวเองได้บรรลุธรรมจริงไม่ใช่ง่ายจะเข้าไปถึงจิตเจตสิกแล้วก็รู้จัก คุณธรรมระดับเข้ากระแสโสดา นะโลกุตระ สามารถที่จะแยกแยะอาการกิเลสจริงๆเลย เวทนาในเวทนาเป็นมโนปวิจาร18กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็รู้ได้ตั้งแต่หยาบเลย นะ หยาบที่สุดก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ตากระทบรูปหูกระทบเสียงต่างๆแล้วมันปรุงแต่งพรึบ นะ เป็นรส เป็นรสของโลกธรรม
ครับ
เป็นรสของลาภ เป็นรสของยศเป็นรสของสรรเสริญ นะเป็นรสของสุข แล้วยังเป็นรสของ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของมันเองอีก
กามคุณ กามคุณเอง
เป็นขั้นๆซึ่งไม่รู้หรอก ไม่รู้ง่ายๆเสพติดอยู่ไม่รู้ง่ายๆนะ ซึ่งอาตมายกตัวอย่างมหาบัวอย่างเป็นต้น ตาสัมผัสรูปอันนี้มันหยาบมาก นะหูสัมผัส เสียงกลิ่นรสแต่กินหมากกินพลูอยู่ในยาเผ็ดโอ้โหกัด เป็นรสเป็นชาติหยาบมากก็ไม่รู้ว่าตัวเองเสพกาม นะไม่รู้ว่าตัวเองติดกามมีกามเป็นต้น นะ ส่วนสภาพของการติดยึดในเรื่องสรรเสริญในเรื่องยศศักดิ์ ในเรื่องของขั้นชั้นของนามธรรมขึ้นไปหน่อย ที่พอรู้แล้วว่าไอ้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายเป็นกามหยาบพวกนี้ พอรู้ ก็ ยังค่อยชั่วแต่มันซ้อนนะมันลึกละเอียดเนียนมากอันนี้กินลึกกินนาน อย่างกามนี่รู้แล้วหยาบเลิกมันจะหลุดก่อน แต่เอ็นเนียนก็ไปหาอัตตาที่เป็น ลาภยศสรรเสริญสุขนี่โอ้โห ยิ่งละเอียดนะ ก็ศึกษากันจริงๆอาตมาก็จะพูดความจริงว่าพุทธศาสนาโลกุตตรธรรมเนี่ย ยุค 2500 ขึ้นไปมาเนี่ย มันเสื่อมสิ้นหมดเลย อาตมาก็บอกตนเองว่าเป็นผู้ที่จะเอาโลกุตตรธรรมมาสถาปนาลงไป แล้วก็ทำมาจริงๆ ทำไปจนกว่าจะตายแล้วได้ออกมาธรรมาตั้งแต่อายุ36มาจนป่านนี้แล้ว88 89ย่างกันไปแล้ว ก็ทำไปจนตายอายุเท่าไหร่ก็ตายจนตาย ไม่มีอื่นที่ดีกว่านี้ที่อาตมาจะพึงทำ นะ เพราะงั้นคนเราเนี่ย เกิดมาแล้วเราก็ต้องมีชีวิตที่จะอยู่กับธรรมชาติจะแปรปรวนอะไรใครแค่ไหนก็ไม่อดตายไม่ตอกไม่งอมืองอเท้าตายแน่นอน พึ่งตนเองรอด ไม่ต้องเป็นภาระ พูดถึงความไม่ต้องเป็นภาระนี่นะ ยังไงก็อย่าหาว่าอวดตัวอวดตนนะอย่าหาว่าคุยตัวคุยตนเลย อาตมาพาพวกเรา ปฏิบัติตนตามธรรมะพระพุทธเจ้า พึ่งตนเองคำว่าพึ่งตนเองเนี่ยสำเร็จ พึ่งตนเองสำเร็จไม่ได้เป็นภาระรัฐบาล ไม่ได้เป็นภาระของสังคมอื่นๆไม่ได้เป็น นอกจากไม่ได้เป็นแล้วยังช่วยสังคมอื่นๆหรือช่วยรัฐบาลไปในตัวเลย เพราะไม่เป็นภาระและก็ สร้างสรรค์ ตัวเองพึ่งตนเองรอด สร้างสรรค์สิ่งที่จะอาศัยใช้สอยกินใช้ มาให้ตัวเองเป็นปัจจัยสี่เป็นต้น เพื่ออาศัยชีวิต สำเร็จ แล้วก็ทำให้มากให้เกิน มากเกินเผื่อแผ่เกื้อกูลผู้อื่น ขายก็ขายให้ถูกกับราคาตลาดเป็นอย่างเร็ว ให้เท่าทุน ให้ต่ำกว่าทุน แล้วเราทำได้ เราทำขายสร้างออกไปแล้วก็ไปขายต่ำกว่าทุน ขายผลผลิตต่ำกว่าทุนคืออย่างไร ผลผลิตที่เราทำขึ้นมานี่ทางเศรษฐศาสตร์เขาคิดนี่เขาจะคิดทั้งค่าวัตถุดิบค่าแรงงานค่าสถานที่ค่าอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเลย ประมวลแล้วนี่เป็นต้นทุน ค่าแรงงานของ ผู้ที่ทำเขาก็คิดด้วย ของเรานี่ค่าแรงงานไม่คิดเลย อาจจะคิดแต่แค่วัดค่าวัตถุค่าขนส่งค่า อะไรต่ออะไรพวกนี้
ครับ
ค่าแรงงานเราไม่ได้คิดเลย แล้วก็ตีถัวว่านี่คือทุน
ครับ
ที่แท้มันขาดทุนแล้ว
ครับครับคิดตั้งราคาทุนขึ้นมาก็ขาดทุนแล้ว
ขาดทุนแล้ว
ครับ
ราคาทุนของชาวโศกคิดตั้งขึ้นมาไม่ได้คิดค่าแรงงานคนนี้วันหนึ่งเท่าไหร่ราคาตัวค่าตัว โอ้โหก็อาตมานี่ต้องราคาค่าตัววันหนึ่งเป็นแสนนะ
250 ครับ
เป็นแสนนะ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ค่าตัวของอาตมาเนี่ยวันวันเป็นแสน ก็ไม่ได้คิด คนอื่นๆแค่ใดๆก็ไม่คิดสักคน จบด็อกเตอร์จบปริญญาโทจบอะไรมาไม่ได้คิดค่าไม่คิดแรงค่าแรงค่าอะไร นะ นี่เป็นการช่วยสังคมอยู่โดยจริงอยู่แล้ว นะรวยจริงอยู่แล้ว นะ แล้วยังไม่พอยังมาสร้างสรรค์เพื่อที่จะแจกจ่ายเจือจานเกื้อกูล เช่นเราเนี่ยตอนนี้น้ำท่วมก็เลยไม่ได้แจกไม่งั้นเราจะแจกอยู่ทุกวันพฤหัส
ศิษย์เก่าเราออกไปแจก
เอานี่มันช่วยเป็นนานๆทีตอนนั้นเราแจกประจำไง
อืม
วันพฤหัสทีก็มารับเราก็แจกมารับบริการโอ้ยาวกว่าจะเสร็จ นะหลายชั่วโมงนะอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเราพอมีแจกกัน มันเป็นความสุขนะ มันเป็นความเจริญมันเป็นความประเสริฐมันเป็นความบริบูรณ์ของชีวิต อาตมาว่าได้พากันปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้ามาได้มีปรากฏการณ์มีพฤติกรรมของคนจริง เป็นได้ขนาดนี้เนี่ย อาตมาก็ภาคภูมิใจในธรรมะพระพุทธเจ้า ภาคภูมิใจในตัวเองด้วย ที่สามารถเอาความรู้ของพระพุทธเจ้ามาประกาศมาบรรยายแล้วพวกเราเข้าใจแล้วมาทำได้
ครับ
สำเร็จผล อาตมาก็พอมีฝีมืออยู่เนาะ พอมีฝีมือทำได้
ถ้า
ซึ่งมันเป็นเรื่องโลกุตระมันเป็นเรื่องที่ ขาดทุนของเราคือกำไรของเรา เป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่ไม่ได้มา เอาเปรียบคนอื่นๆเขามีแต่เสียสละ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่สุดประเสริฐนะ เป็นเรื่องจริงที่สุดประเสริฐ นะเพราะฉะนั้น เกิดมาเป็นคนนี่สรุปรวมแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะดีเท่าที่จะมาช่วยคน ทำให้คนเป็นคนสุดประเสริฐ
ถ้า
ทำให้คนมีชีวิต ที่อาตมาสรุปรวมไว้แล้วหนึ่ง อย่าเป็นหนี้ สอง พึ่งตนเองให้รอด ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ต้องไปเป็นภาระใคร สาม สร้างสรรค์ให้เกินตัวเองกินใช้ สามสร้างให้ตัวเกินกว่าตัวเองกินใช้สี่ เพื่อแผ่แจกจ่ายเจือจานผู้อื่น พูดมานานแล้วล่ะในสี่ระดับเนี่ย เป็นความสำเร็จของมนุษยชาติ หนึ่งไม่เป็นหนี้ สอง ทำกินทำใช้พึ่งตนเองรอด สามทำให้มันมากมันเกินกว่าที่ตนกินตนใช้ สี่ เพื่อแผ่แจกจ่ายเจือจานผู้อื่น นี่เป็นองค์รวมของความบริบูรณ์ของมนุษย์ เป็นความสมบูรณ์ของมนุษย์ ถ้ามนุษย์มีคุณสมบัติสี่ประการนี้ในตัวแล้วนี่แต่ละคน แล้วรวมกันอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มนั่นคือสังคมที่เจริญงอกงาม เป็นสังคมอะไรสังคมคนจน ไม่ใช่สังคมคนร่ำรวยไม่ใช่คน สมกอบโกยเหมือนอย่าง ในหลวงเราตรัสไว้เนี่ย เป็นคนจน เป็นผู้ที่ให้ ขาดทุน ไม่ใช่อยู่ไปอย่างเอาเปรียบเอารัดนี่คือเศรษฐศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เศรษฐศาสตร์ขาดทุน เศรษฐศาสตร์ เราเป็นผู้เสียสละเป็นผู้จน มหาวิทยาลัยใดๆในโลกไม่มีมหาวิทยาลัยในสอน มีมหาวิทยาลัยที่ในประเทศไทยนี่สอน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็ตรัสเรื่องนี้แต่มหาวิทยาลัยใดๆก็รับ สนองพระราชดำรัสนี้ไม่ได้ ได้แต่ภาษาว่าพอเพียงพอเพียงพอเพียง แต่ขึ้นขั้น ขาดทุนของเราคือกำไรของเราไม่ได้ไม่ออก เสียสละไม่ออก เนี่ย มันเป็นจริงอย่างนั้น ชาวอโศกนี่แหละ อาตมาพาทำ จะพร้อมในหลวงร.9ตรัส หรืออาตมาว่าก่อนในหลวงตรัสอาตมาก็พาทำมาตั้งแต่ จะ50 ปีแล้ว ในหลวงมาตรัสตอนพ.ศ. 34นี่ ตรัสพ.ศ. 34อาตมาทำตามมาตั้งแต่พ.ศ.ทำลงมือมาบวชนี่13 พ.ศ. 2513เนี่ย ที่เป็นสัจจะที่ อาตมาก็ยืนยันนะว่าธรรมิกราชสององค์ ในหลวงก็พาทำอาตมาก็พาทำ แล้วมันก็เกิดปรากฏการณ์จริงมีลักษณะจริง ในสังคมประเทศชาติ เพราะฉะนั้นคนที่รับได้อย่างรับในหลวงเป็นต้น โอ้ทำตามพ่อท่านสอนทำตาม
ในหลวง
พ่อสอน
ครับ
ดำเนินตามพระยุคลบาทตามพระราชา อะไรนี่ก็ จริงจังอ่ะก็จริงแต่ได้แค่ถ้าเขา มีบารมีกัน แต่อาตมานี่พาสอพาศึกษาพาทำจนกระทั่งมาเป็นตัวเป็นตนมาเป็นพฤติกรรม องค์รวมมาพฤติกรรมหมู่แล้วก็เป็นสังคมกลุ่ม จนกระทั่งถึงคุณสมบัติขั้นสารณียธรรม6 เนี่ยกลุ่มชุมชนอโศกนี่คือสังคมสารณียธรรมหก สังคมที่อยู่กันอย่างเมตตาเกื้อกูลกัน เป็นญาติธรรมกันหมดเลย
ครับ
พึ่งพาเกิดแก่เจ็บตายกันได้ พึ่งกันได้จริงๆ พึ่งการเกิดแก่เจ็บตายกันได้จริงๆไม่ใช่ปากพูดปากพล่อย แต่พฤติกรรมจริงเป็นจริง นะ นี่คือสารณียธรรมหก ถึงขั้นสาธารณโภคีเนี่ย รายได้ได้มาแล้วเอาเข้ากองกลางเสียภาษี 100% เนี่ยที่อาตมาใช้สำนวนที่ภาษาพูด ซึ่งไม่ได้พูดเล่นนะความจริงทั้งนั้น นะแล้วก็เป็นอยู่อย่างเป็นสุขสงบสบาย ไม่ต้องยึดตัวเป็นตัวเป็นตนเป็นของของตนตรงคำสอนพระอนุสาสนีของพระพุทธเจ้า พิสูจน์พระอนุสาสนีของพระพุทธเจ้าได้เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์
ครับ
นี่เรื่องจริงเห็นไหม นี่แหละคือคำสอนพระเจ้าทุกวันนี้ยัง โลกใดยังมี ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่โลกนั้นไม่ว่างจากพระอรหันต์ ก็นี่แหละมีอรหันต์อยู่ตรงนี้ คนเข้าใจอรหันต์ไม่ได้ง่ายๆหรอก ในหลวงก็อรหันต์
หลักการทรงงานในหลวงรัชกาลที่ 9 ขาดทุนคือกำไร หลักการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีต่อพระสกนิกรไทย การให้และการเสียสละ เป็นการกระทำอันมีผลเป็นกำไร คือความอยู่ดีมีสุขของราษฎร
ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร สังคมทุนนิยมกอบโกยสะสมแล้วหลงว่าเป็นกำไร เอามาเกินนึกว่าดีว่าใช่ เอามาเกินนึกว่าดีว่าใช่ สังคมฉิบหายเพราะมีแต่คนเอาเกิน เพราะมีแต่คนเอาเกิน สังคม บุญนิยมสละกลาจนมักน้อยไม่ลงเงิน พอเพียงแล้วในใจผู้เจริญ พอเพียงแล้วในใจผู้เจริญ ขยันทำเกินแจกจ่ายให้สังคม แจกจ่าย ให้สังคม ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร ตลาดบุญอาริยธานีเกษมเปรมปรีของดีต่ำกว่าทุน ทวนกระแสโลกาที่บ้าหุ่น ทวนกระแสโลกาที่บ้าหุ่นเสียสละเป็นบุญขาดทุนเป็นกำไร ขาดทุนเป็นกำไร ในหลวงภูมิพลทรงภูมิท่านทรงการุณชี้ทางให้ชาวไทย อยากเจริญเราต้องทำให้ได้ อาริยตลาดบุญยิ่งใหญ่ขาดทุนคือกำไรบุญยะไทย Boonniyom บุญยะไทย Boonniyom
อาตมาว่าในอนาคตในคนจะมาศึกษา สังคมศาสตร์ก็ดีเศรษฐศาสตร์ก็ดีแม้แต่รัฐศาสตร์ก็ตาม เขาจะมาตามศึกษาว่าโอ้ แต่ก่อนเขายังไม่สะดุดวันนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ยังไม่สะดุด เขาก็ยังให้อาตมาพาทำไปเพราะรูปธรรมมันยังไม่ชัดเจนมาก มันรู้ยาก มันรู้ยากมันก็เลย ไม่ใช่ไม่ชัดมันชัดแต่ว่าเขาตายัง ถั่วอยู่ อาตมาถึงมีมอตโต้ว่า จะทำให้คนตาบอดเห็นได้ เอาอย่างนั้นเลย เพราะคนตาถั่วมันต้องเห็นได้นะ เพราะงั้นใน ความเป็นมนุษย์เนี่ยอาตมาเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์ยังสนุก ยังสนุกเมื่อยก็เมื่อยนะอายุมากแล้วคันมันก็โอ้โห นี่พยายามนะนี่อย่าให้มันไอ อย่าไอเนี่ยมันไม่มีอะไรห้ามนะเพราะมีเหตุอยู่ข้างใน ถ้าไปไอ้นั่นมันมากมันก็ รวนนะมันก็ถึงขีดถึงขั้นก็นะ มันก็จะไอ มันเป็นความไม่เต็มเต็งมันบกพร่องมันเป็นอวัยวะส่วนบกพร่อง ก็เป็นธรรมชาติเป็นวิบากของอาตมาก็ทำรับไป ก็รับไป มันไม่สุขหรอกมันทุกข์แน่นอนเลยเป็นพยาธิทุกข์ ที่มันจะต้องเป็น ก็เอา ว่าไปก็ทนทรมาน พูดกันจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยอาตมาก็ นึกอยากตายอยู่แล้วล่ะ พูดจริงนะ นึกอยากตายอยู่แล้วแต่ก็ว่าเอาหน้ายังทนพอได้สุเป็นประโยชน์อยู่ก็ไปก่อน สุดเมื่อไรก็ คงจะ นอนแล้วก็หายไปเลย ไม่ตื่นก็คงเป็นเหมือนอย่างสุเทพเหมือนอย่าง
สมบัติ
สมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
นอนแล้วก็ไม่ตื่นมาเลยไป ขนาดเทพขนาดสมบัติก็ยังเนาะ
ครับ
ยังนอนหลับหายไปไม่ตื่นขึ้นมาเลย